สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถกระบะสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Pactive นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้กระบะสี่ประตูสวยๆไปใช้งานเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ สนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้รถกระบะสีดำสวยๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ สอง ขอไข่ฮอนกฮูก สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ในส่วนของล้อรถนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอย ปัดเงาสองสีนะคะ น็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ ได้รถสวยๆคันนี้ไปใช้งานนะคะ ราคาหน้าป้ายของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube ณัฐนะคะ YouTube นี้นะคะ ราคาเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลดราคาให้เลยนะ เหลือ หกเก้าเก้า นะคะ คันนี้เป็นตัวกระบะยกสูง สี่ ประตูนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถ อ่ะขออภัย มือจับประตูสี่ด้านนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีกันรอย มือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วกระจกเดิมแท้จากโรงงานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภายในนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เป็นตัว Stealth ด้วยนะคะ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Pactive ตัว Stealth นะ Highlander ยกสูงนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ไม่เยอะมาก ไมล์อยู่เพียง เจ็ หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ มีระบบกันลื่นไถลให้นะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ สวยๆนะคะ ภายในเขาสวยมากนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้ายขาว เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆกันเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครได้คันนี้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ สวยๆเลย พรมกระดุมรอบคันนะคะ พรมกระดุมรอบคันเลยนะ ด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ มีกระเป๋าจิงโจ้ไว้เก็บสัมภาระให้ทั้งสองฝั่งเลย มีที่แขวนสัมภาระให้นะคะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้อีกด้วยนะคะ บอดี้ภายในกว้างๆใหม่ๆเลย ไม่มีตำหนิเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มือจับประตูตรงกระบะด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะ กระบะไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยถลอกเลย รถไม่ได้ใช้งานหนักอย่างแน่นอนนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้ว เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคานะคะ หกเก้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อหาณัฐได้นะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารรอเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวณัฐจัดการให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Active นะคะ เป็นตัวสเตลนะคะ ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ เลขไมล์อยู่เพียง เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะ กับค่าตัวนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลย ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ